มันไม่ยาวหรอกพี่ยืนให้ ถ้ามาเหยียบนะ เหยียบนะ สลิงแมวอุ้มสลิงนะ
ไม่ได้ลูกเปียกแล้วขึ้นพยายามเอาเองลูก
เหยียบ
ต้องมีทักษะเอาเองลูก
ไปนั่นแหละกดเลย จับเร็ว
อ้าวทาโร่มาจับเขาด้วยแล้วลูกมาเร็ว สนุกไหมคะ วันนี้มาที่ไหนกันเอ่ย ตอนนี้เราอยู่ที่หาดตันหยงโปนะคะ เด็กๆมากินอาหารทะเลกันเลยใช่ไหม วันนี้แม่ม่วยแม่ใหญ่มาประชุมผู้ปกครองกันค่ะ
มาเที่ยวฟรี
ที่โรงเรียนอนุบาลแล้ววันนี้พี่พิมก็โดดเรียนด้วย
ที่จริงกระโดดไปเรียนแล้วไปเรียนวันพรุ่งนี้อ่ะรองเท้า
แต่แม่สอนชดให้
อะไรนะ
แม่สอนชดให้ลูก
รองเท้า อะไรนะคะแม่
แม่สอนชดให้ลูก
ได้2 วันเลยเหรอ
วันเดียวพรุ่งนี้ไปเรียนต่อค่ะ
แม่ว่าพี่ทิ้งไว้ได้ไหม
<laughs>
แม่จะหลุนโกรธแล้ว
อ้าวมองกล้องหน่อย มีความสุขไหม
ตาลก อุ้ย